สวัสดีครับผม วันนี้ตรงกับวันที่ 23 พฤศจิกายน 2024 นะครับผม เช้าตรู่เลยนะครับผม เดี๋ยวมาอัปเดต ฟุตบอลไทยลีกหรือเมืองไทยลีก ไทยลีก 2 กันนิดนึงนะครับ ประจำนัดสุดสัปดาห์หลังฟีฟ่าเดย์นะครับ ก็จะกลับมาคิกออฟกันอีกนะครับ เรามาดูตารางกันก่อนก็แล้วกันนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชม คู่การแข่งขันนะครับ สำหรับ ตารางนะครับ ก็ยังเป็นแพร่นะครับ แพร่ยูไนเต็ดนะครับนำเป็นจ่าฝูงอยู่ แข่ง9แข่ง 12 ชนะ 9 เสมอ 1 แพ้2และมีอยู่ 28 คะแนนนะครับ ล่าสุดไปแพ้เกษตรศาสตร์มานะครับ อยุธยายูไนเต็ดนะครับ แข่ง 12 ชนะ 6 เสมอ 4 แพ้ 2 มีอยู่ 22 แต้มนะครับ อยู่ลำดับที่ 2 ตามด้วยมหาสารคาม SBT นะครับ แข่ง 12 ชนะ 7 เสมอ 1 แพ้ 4 มีอยู่ 22 แต้มนะครับ ตามด้วยชลบุรี FC แม่ฉลามชลเนี่ย นำเป็นจ่าฝูงอยู่ดีๆ ถ้ายังไงอย่าให้หลุด เพย์ออฟนะครับ อยากให้ชลบุรีฉลามชลนะครับขึ้นมาไทยลีก 1 นะครับ ก็อยู่ลำดับที่ 14 นะครับ ณ ปัจจุบันมี 21 แต้มจากการแข่งขันทั้งหมด 12 ชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ 3 นะครับ เกษตรศาสตร์ FC นะครับ เนี่ยทีมถือว่ามาแรงนะครับ ตั้งแต่โตโน่เข้ามารักษาการท่านประธานนะครับ แข่ง 12 ชนะ 5 เสมอ 6 แพ้ 1 นะครับ มีอยู่ 21 แต้มนะครับ อยู่ลำดับที่ 5 นะครับ ลำดับที่ 6 นี่ครับ โอ้โห สถิติดีมาก ดีกว่าแทบจะทุกทีมเลยนะครับ ใน 5 นัดล่าสุดนะครับ 5 นัดล่าสุดนี่คือชนะ 4 เสมอ 1 นะครับ โดยการแข่งขันทั้งหมด 12 นัด เสมอโทษทีนะครับ ชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 4 นะครับ มีอยู่ 20 แต้มนะครับ ตามด้วยพลังการ FC นะครับ 18 แต้ม เชียงใหม่ยูไนเต็ด 17 แต้ม ศรีสะเกษยูไนเต็ดแหมศรีสะเกษยูไนเต็ดเนี่ย ก็ ยังเป็นทรงนี้อยู่นะครับ ยังอยู่กลางๆตารางเลย แอดมินก็ไล่เชียร์นะครับในทีมบ้านเกิดแอดเลยครับศรีสะเกษยูไนเต็ด สถิติก็แข่ง 12 ชนะ 4 เสมอ 5 แพ้ 3 นะครับ มีอยู่ 17 แต้ม ตามด้วยลำปาง FC นะครับ มีอยู่ 16 แต้ม พัทยายูไนเต็ดลำดับที่ 11 นะครับ มีอยู่ 14 แต้ม ตราด FC มีอยู่ 14 แต้มนะครับ โปลิศเทโร มีอยู่ 13 แต้ม อยู่ลำดับที่ 13 จันทบุรี FC มีอยู่ 12 แต้ม ลำดับที่ 14 อันดับที่ 15 นครศรียูไนเต็ดนะครับ มีอยู่ 12 แต้มเนี่ยนครศรีถ้าจำได้กันได้นะครับ เมื่อฤดูกาลที่แล้วขึ้นไปเพย์ออฟนะครับแต่ไม่สามารถที่จะคว้าตัวเป็นไทยลีก 1 ได้นะครับ สถิติทั้งหมดก็แข่ง 12 ชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 6 นะครับ มีอยู่ 12 แต้มอยู่ลำดับที่ 15 ชัยนาทฮอนบิลนะครับ ถ้าย้อนไปปี 2011-12 นะครับ แอดมินไปเชียร์ที่สนามเขาพองสเตเดียม โอ้ สนามสวยครับ ติดภูเขา น่าไปครับไปเที่ยวด้วยสถานที่ท่องเที่ยวนะครับมีหลายๆสถานที่นะครับที่ไปเช็คอินได้นะครับแอดจำได้ไปพ.ศ. 2011-12 นะครับตอนนั้นปีนั้นน้ำท่วมด้วยหลังน้ำท่วมไปเชียร์ เมืองทอง กับ โปลิศเทโรมั้งตอนนั้น เทโร ตอนนั้นเมืองทองชนะ 2-0 นะครับ ก็อยู่ลำดับที่ 16 นะครับชัยนาทฮอร์นบิลนะครับมีอยู่ 11 แต้มนะครับตามด้วยสมุทรปราการซิตี้ 11 แต้มเช่นกันนะครับท้ายตารางนะครับกลุ่มนี้ แล้วก็สุพรรณบุรีนะครับแหมแต้มไม่ขยับเลยครับตั้งแต่ไหนแต่ไรไม่ขยับจริงๆนะครับ แข่ง 12 เสมอ 1 แพ้ 11 มีอยู่ 1 แต้มนะครับถ้าดูทรงนี้จะไป T3 นะครับเนี่ยไปไทยลีก 3 ให้ได้เลยนะครับ ก็เอาใจช่วยกัน ทุกทีมนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดู ตารางการแข่งขันนะครับโปรแกรมการแข่งขันในสไลด์ที่ 2 ตามมาครับผมตามมา โปรแกรมนะครับโปรแกรม ไล่ตั้งแต่เย็นนี้ไปเลยครับเป็นนัดที่ 13 นะครับจาก 34 นัดนะครับนัดสุดสัปดาห์ของไทยลีก 2 นะครับหลังฟีฟ่าเดย์ ก็จะคิกออฟกันระหว่างวันที่ 23-24 พฤศจิกายนนะครับก็วันนี้กับวันพรุ่งนี้นะครับ ก็คู่แรกนะครับเกษตรศาสตร์ FC เวลา 18.00 คือเย็นนี้นะครับต้อนรับการมาเยือนของมหาสารคาม SBT นะครับ คู่ที่ 2 ก็ตามด้วยสมุทรปราการซิตี้นะครับ 18 นาฬิกาต้อนรับการมาเยือนของลำปาง FC นะครับ จันทบุรี FC 19.00 เย็นวันนี้นะครับต้อนรับการมาเยือนของบางกอก FC นะครับ สุพรรณบุรี FC นะครับทีมบ๊วยของตารางนะครับ 19.00 ต้อนรับการมาเยือนของแพร่ยูไนเต็ดนะครับ คู่ต่อไปนะครับของวันเสาร์นะครับพัทยายูไนเต็ดนะครับ 20 นาฬิกาต้อนรับการมาเยือนของอยุธยายูไนเต็ดนะครับ นี่คือ 5 คู่ของวันเสาร์นะครับของเย็นนี้นะครับไปวันพรุ่งนี้ครับวันพรุ่งนี้ อาทิตย์ที่ 24 พฤศจิกายน 18.00 โปลิศเทโรต้อนรับการมาเยือนของศรีสะเกษยูไนเต็ดนะครับ คู่ต่อไปนะครับนครศรียูไนเต็ด 18.30 ของวันอาทิตย์นะครับต้อนรับการมาเยือนของฉลามชลนะครับชลบุรี FC นะครับ ติดตามด้วยพลังการ FC นะครับต้อนรับการมาเยือนของเชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับ 18.30 คู่สุดท้ายของอาทิตย์นี้นะครับ 19.00 ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 24 นะครับก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ ตราด FC ต้อนรับการมาเยือนของ ชัยนาทฮอร์นบิลนะครับ ติดตามรับชมรับเชียร์กันได้นะครับ สำหรับ โปรแกรมหลังฟีฟ่าเดย์ก็คือวันนี้นะครับ ก็ช่วงฟีฟ่าเดย์นี่จะเตะบอล ทีมชาติหลังจากนี้ประมาณนู้นนะครับถึงเดือนมีนาคมนะครับไปปลายเดือนมีนาคมก็จะมาไล่บอลลีกกันนะครับฟีฟ่าเดย์จะไม่มีครับช่วงนี้ ก็จะมีขั้นกลางด้วยนอกฟีฟ่าเดย์ก็คืออาเซียนครับทีมชาติไทยเรานะครับเดี๋ยวไปติดตามอีกคลิปหนึ่งนะครับผม สำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม ร่ำร่ำรวยๆ อย่าเจ็บอย่าจน ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ